สวรรค์มวลดาวตอนที่530เย่หวูเฉินเหม่อลอยเล็กน้อยจากถ้อยคำของหนานเอ๋อเขาอดนึกถึงชายชุดดำไม่ได้หากทันใดนั้นเขาเรียกสติกลับคืนแผ่จิตสัมผัสไปยังสี่ทิศสัมผัสความเข้มข้นของธาตุสายฟ้าจากนั้นก็แล่นกายไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้สายฟ้ายิ่งมายิ่งหนาแน่นแสดงถึงเขายิ่งเข้าใกล้มุกเซียนขึ้นเรื่อยๆทุกย่างก้าวมีสายฟ้านับไม่ถ้วนฟาดผ่านลงมาอย่างล่างแม้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆกระทั่งไร้ความเจ็บปวดแต่ว่าคลื่นกระแทกจากสายฟ้ายังคงส่งผลต่อเขาดังนั้นเขาจึงไม่อาจเคลื่อนเท้าได้เร็วนักมุกเซียนโกลาหลแต่ละเม็ดล้วนบรรจุพลังสูงสุดของธาตุนั้นๆไว้เช่นเดียวกับสถานที่ที่มันตั้งอยู่มุกเซียนโกลาหลส่วนใหญ่จะเปลี่ยนสถานที่และสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นดินแดนสุดขั้วตามพลังที่รั่วไหลในทวีปเทียนเฉินดินแดนสุดขั้วที่เกิดขึ้นจากมุกมังกรอัคคีมุกเรืองปฐพีมุกสลายวายุและมุกจิตวาลีล้วนไม่มีมนุษย์คนใดกล้าเข้าใกล้ทั้งไม่เคยมีมนุษย์คนใดค้นพบพวกมันทวีปปีศาจมีจิตปราณที่หนาแน่นกว่าทวีปเทียนเฉินดินแดนสุดขั้วที่เกิดขึ้นจึงน่ากลัวกว่าถึงขีดสุดกระทั่งเทพจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจยังไม่กล้าหยิบฉวยมุกเซียนอัศนีไปจากดินแดนสุดขั้วแห่งนี้ นอกจากมุกเซียนแสงสว่างและความมืดรวมถึงมุกเซียนแห่งชีวิตและความตายที่ปรากฏในรูปแบบอื่นเช่นเดียวกับมุกเซียนวิญญาณที่ไม่ทราบว่าอยู่ที่แห่งใดไม่ทราบว่ามันส่งผลกระทบแบบใดได้กระทั่งไม่ทราบว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ที่เหลือนอกจากนั้นมุกเซียนวาลีมุกเซียนอัคคีมุกเซียนวายุและมุกเซียนปฐพีล้วนอยู่ในตัวเขาทั้งมุกเซียนอัศนียังจะกลายเป็นของเขาในไม่ช้าโดยร่างกายที่ฝืนเจตจำนงของสวรรค์เขาจึงสามารถก้าวเข้าสู่ดินแดนสุดขั้วที่กระทั่งเทพและปีศาจระดับสูงยังต้องหวั่นกลัวราวกับว่ามุกเซียนโกลาหลเหล่านี้ดำรงอยู่เพื่อตัวเขาภายใต้คลื่นกระแทกของสายฟ้าเย่หวูเฉินมุ่งหน้าไปได้ไม่เร็วนักแต่ว่าไม่เร็วนักนี้คือเทียบกับตัวเองสำหรับคนทั่วไปแล้วจะมองเห็นเขาเป็นดุจสายฟ้าเขาหลับตาลงไม่ได้มองตรงไปเบื้องหน้าอาศัยเพียงจิตสัมผัสมุ่งไปยังทิศทางที่มีสายฟ้าเข้มข้นเขาโหยหาถึงพลังอย่างมากปรารถนาค้นพบมุกเซียนอัศนีเม็ดนี้หากมีมันเขาจะเพิ่มโอกาสเอาชนะเทพลึกลับดำได้อย่างมากหุบเหวแห่งนี้ไม่เพียงสูงลิบจนน่ากลัวขอบเขตของมันยังกว้างใหญ่อย่างมากเย่หวูเฉินมุ่งหน้าไปทางเดียวนานกว่า10 นาทีหากยังไม่อาจพบขอบเขตของมันได้ยิ่งกว่านั้นยังเห็นได้ชัดว่าเมื่อยิ่งตรงไปพื้นดินยิ่งถูกทำลายอย่างหนักหน่วงพื้นดินลาดเอียงไปเบื้องหน้าพอยิ่งเข้าใกล้มุกเซียนอัศนีพลังของสายฟ้ายิ่งน่าหวาดกลัวแผ่นดินจึงถูกทำลายรุนแรงขึ้น ท้องฟ้าแยกออก สายฟ้าลำมหึมาฟาดใส่ศีรษะของเย่วูเฉิน มันท่วมร่างของเขาและบดบังสายตา เขาหยุดเท้าลงในยามนี้ เมื่อสายฟ้ากระจายไป ในที่ไกลๆนั้น เย่วูเฉินพลันมองเห็นกลุ่มแสงสีม่วงอันโดดเด่น มันแผ่รัศมีอันเรืองรอง มองจากที่ไกลๆราวกับดวงดาราสีม่วง เย่วูเฉินทะยานเท้าไป โดยไม่อาจควบคุมตนเอง ตรงไปยังเบื้องหน้าดุจสายฟ้า1 นาทีผ่านไป เขามาถึงยังแสงสีม่วงอันเรืองรองนั้น พอได้อยู่ใกล้ๆ เขาจึงพลันตระหนักว่ามันเปล่งแสงน่าอัศจรรย์เพียงใด บนพื้นดินมีก้อนแสงสีม่วงขนาดใหญ่วางอยู่ เหนือพื้นผิวของมันมีสายฟ้าแลบลั่น เย่วูเฉินอยู่ใกล้มันเพียงแค่เอื้อม สัมผัสได้ถึงพลังสายฟ้าอันเข้มข้น หากผู้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เขา ต่อให้เป็นเทพแท้จริงก็ตาม ในพริบตาย่อมกลายเป็นฐานดำด้วยถูกสายฟ้ากลืนกิน เขาย่อกายลง เอื้อมมือไปยังก้อนแสงกลมช้าๆ ส่งมือแหวกผ่านสายฟ้าสีม่วงโดยตรง เขากดมือลง คว้าวัตถุทรงกลมขนาดครึ่งกำปั้นที่อยู่ใจกลางของกลุ่มแสงนั้นขึ้นมาช้าๆ ก้อนสีม่วงมีรัศมี1 เมตร เป็นพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากมุกเล็กๆเม็ดนี้ ขณะที่สัมผัสมันในสมองพลันปรากฏคำว่า มุกชุมอัศนี มุกชุมอัศนี นี่คือชื่อของมุกเซียนกลหนแห่งธาตุอัศนีนี้ เจ้านายเป็นมันจริงๆด้วย มันคือมุกเซียนกลหนจริงๆ เทียบกับเย่วูเฉินที่สงบนิ่ง นานเอ๋อตื่นเต้นเป็นอย่างมาก มุกชุมอัศนีถูกกุมไว้ในมือ เสียงสายฟ้าเลื่อนลั่นขนาดใหญ่แทบทำให้แก้วหูฉีก เย่วูเฉินกุมมันไว้ในมือเป็นเวลานาน หากกลับไม่กระทำสิ่งใด ในแววตาซับซ้อนเกินคำจะพูด เจ้านาย เจ้านาย รีบกลืนมันเร็วเข้า ชายชุดดำสุดแกร่งผู้นั้นบอกว่า ตอนนี้เจ้านายสามารถดูดกลืนพลังของมุกเซียนกลหนได้โดยตรงแล้ว นานเอ๋อรีบกล่าวย้ำ ก่อนหน้านี้เย่วูเฉินหมดสติอยู่บนหอคอยผ่านเทพ พอเขาตื่นขึ้นมา เขาก็อยู่ในอีกมุมหนึ่งของทวีปเทวะ ในเวลาเดียวกัน เขาพบว่าพลังในร่างเพิ่มทวีขึ้นถึงขีดสุด มุกเซียนวายุ มุกเซียนอัคคี และมุกเซียนบัตภี ทั้ง3เม็ดที่เขาเก็บไว้ได้หายไป นานเอ๋อได้บอกกับเขาว่า ชายชุดดำได้ใช้วิธีการบางอย่าง หลอมรวมพลังของมุกเซียนเข้ากับร่างของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งยังบอกกับเขาว่า พลังของเขาสูงพอทำให้มุกเซียนทุกเม็ดยอมจำนนแล้ว ตราบใดที่กลืนมันลงไป เขาย่อมสามารถได้รับพลังของพวกมันจนหมดสิ้น นานเอ๋อไม่อาจคาดเดาได้ว่า เวลานี้เขากำลังคิดสิ่งใด แม้เขาปรารถนาพลังเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น แสวงหาพลังไร้ผู้ใดเทียบ แต่ว่าเขากำลังสับสนกับการตัดสินใจ แม้จำเป็นต้องกลืนกินมัน แต่เขาควรรอให้มันสั่งเสียด้วยตนเองก่อนหรือไม่ เย่วูเฉินสั่นศีรษะ ส่งเสียงสงบแฝงความสับสน เขากล่าวกับมุกชุมอัศนีช้าๆ ไม่ว่ามันจะมีสติเข้าใจคำพูดของเขาหรือไม่ก็ตาม มุกชุมอัศนี ไม่ว่าแท้จริงแล้ว เจ้ากำลังรอคอยผู้ใด แต่นับจากบัดนี้ เจ้าจงกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังข้า เขาอ้าปากและหย่อนมันลงไป กลืนมุกชุมอัศนีลงสู่ท้องโดยตรง สายฟ้านับไม่ถ้วนแลบออกจากร่างของเย่วูเฉินฟาดผ่านรัศมีร้อยๆเมตรในทันทีร่างของเย่วูเฉินยังพองออกอย่างรุนแรงแต่ว่ามันกลับเป็นปกติในทันทีเขาหลับตาลงค่อยๆระงับพลังสายฟ้าอันแข็งกล้าภายในร่างดูดซับพวกมันเข้าสู่ร่างกายเปลี่ยนพลังของพวกมันให้กลายเป็นพลังของเขาดำรงอยู่ในทวีปปีศาจที่มีจิตปราณอันหนาแน่นมุกชุมอัศนีทรงพลังเพียงใดย่อมจินตนาการได้เมื่อเข้าสู่ร่างของเย่วูเฉินพลังสายฟ้าได้ตื่นขึ้นภายในกายพลังวูเฉินยังพุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วเหนือหอคอยผ่านเทพมุกเซียนกลหนทั้ง3เม็ดได้เพิ่มพลังให้เขาอย่างสุดกู่พลังวูเฉินก้าวเข้าสู่ขั้นที่5ที่แท้จริงจุดสูงสุดของขั้นที่5ต่างจากอันเก่าอย่างเห็นได้ชัดขั้นที่5อันเก่าและอันใหม่มีพลังต่างกันราวกับสวรรค์และพื้นดินตอนนั้นเขาเข้าใจในที่สุดว่าการเพิ่มพลังวูเฉินโดยอาศัยเพียงพลังธาตุอย่างเดียวสามารถสำแดงพลังวูเฉินได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นด้วยเหตุนี้เขาจึงได้ลบข้อสงสัยที่มีมายาวนาน ด้วยพลังของมุกชุมอัศนีเม็ดนี้สมควรเพียงพอช่วยเขาทะลวงผ่านคอขวดของขั้นที่5ก้าวเข้าสู่ขอบเขตของขั้นที่6โดยตรงทุกครั้งที่พลังวูเฉินก้าวเข้าสู่ระดับใหม่พลังที่เปลี่ยนไปล้วนสะเทือนโลกจากขั้น5ไปยังขั้น6สมควรมีหวังเอาชนะเทพลึกลับดำได้เปียงพันเกิดเสียงเลื่อนลั่นขึ้นในสมองของเย่วูเฉินสมองของเขาถูกเขย่าจนว่างเปล่าร่างของเขาสั่นสะท้านรุนแรงพลังของเขาทะลักล้นออกมาอย่างบ้าคลั่งราวกับหวังทลายผ่านทุกอุปสรรคที่ขวางกั้นอาการนี้คือการมาถึงคอขวดของพลังวูเฉินขั้นที่5เย่วูเฉินขบฟันแน่นควบคุมพลังมหาศาลที่ถาโถมทำลายปราการลึกลับเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดขาวเลือดลมพุ่งพล่านในร่างกายแต่ว่าปราการลึกลับนั้นยังคงอยู่ไม่เสียหายใดๆเหมือนเช่นเคยตลอด2ครั้งเพียงพอทำให้เย่วูเฉินยอมแพ้ก่อนหน้านี้ด้วยพลังวูเฉินที่ยังไม่สมบูรณ์เขาใช้ทุกวิถีทางก็ยังไม่อาจทะลวงผ่านคอขวดของขั้นที่5ได้ตอนนี้เห็นได้ชัดว่าพลังที่ใช้แกร่งกล้ากว่าครั้งก่อนนับ10เท่าหรือ100เท่าแต่ว่ามันก็ยังไม่อาจทะลวงผ่านมุกชุมอัศนีถูกกลืนโดยเย่วูเฉินพลังสายฟ้าที่แข็งแกร่งสุดถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังของเขาเมื่อพลังสายฟ้าไหลซึ่งแหล่งกำเนิดสายฟ้าอัศนีที่ท่วมท้นผืนดินและท้องฟ้าจึงได้จางลงอย่างรวดเร็วการสลายตัวอันเร็วรุดนี้ทำให้ท้องฟ้าสีม่วงพลันหม่นลงทันทีอาณาบริเวณโดยรอบยังมืดลง เย่วูเฉินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลาครู่ใหญ่เมื่อสายฟ้าหยุดแลบลั่นออกจากร่างกายบริเวณโดยรอบพลันกลายเป็นสงบเงียบมีเพียงสายฟ้าเส้นเล็กๆที่แลบออกมาจากท้องฟ้าเป็นครั้งคราวท้องฟ้ายังได้กลายเป็นสีดำแม้พลังสายฟ้าจะแกร่งกล้าแต่ว่ามันไม่ได้คงอยู่นานเหมือนกับพลังปฐพีวาลีและอัคคีมันดำรงอยู่เพียงชั่วขณะสั้นๆเมื่อไร้แหล่งกำเนิดพลังมันจึงหายไปอย่างรวดเร็วคุกโลกันอัศนีแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่อันไม่คู่ควรกับชื่อของมันแล้ว เซียงเซียง จากที่นี่เจ้าสามารถกลับไปยังทวีปเทวะได้หรือไม่ เย่วูเฉินเรียกสาวน้อยขนาดพกพาออกมา และเอ่ยถามอย่างนุ่มนวล เซียงเซียงตอบสนองอย่างทันใจ นางรับรู้ความคิดและอารมณ์ของเขาได้โดยตรงจากจิตใจ ทราบทันทีว่าเขาต้องการไปยังที่แห่งใด นางลอยร่างขึ้น หลังรวบรวมพลังอยู่ครู่ใหญ่ กลุ่มแสงสีขาวแห่งพลังมิติก็สว่างวาบ เย่วูเฉินกลับมายังสถานที่แห่งเดิม ที่ซึ่งเทพจักรพรรดิส่งเขาไปยังคุกโลกันอัศนี เมื่อทั้งสองปรากฏกาย เทพจักรพรรดิยังคงอยู่ที่นั้นตามที่เขาคาดการไว้ เซียนจงและเสี่ยเย่ยังตื่นขึ้นแล้ว ไม่เพียงแค่ตื่นขึ้นเท่านั้น เซียนจงยังดูคล้ายไม่ได้ป่วยไข้ใดๆ เสี่ยเย่ยังคืนสติกลับมาพร้อมพลังที่เขาผนึกไว้อย่างเห็นได้ชัด นี่คือพลังของเทพจักรพรรดิ เย่วูเฉินกล่าวคำในใจ ในเวลาเพียงสั้นๆ สามารถทำได้ถึงขั้นนี้ สตรีที่ไม่เคยลงมือต่อหน้าผู้คน คู่ควรแล้วที่เป็นจักรพรรดิแห่งทวีปเทวะ การปรากฏตัวของเย่วูเฉินดึงดูดความสนใจของพวกเขาทันที เทพจักรพรรดิมุ่นคิ้วลงเล็กน้อย หลังจากตะลึงงันชั่วสั้นๆ เสียนจงผุดลุกขึ้นทันที แต่หลังจากที่เห็นชัดว่าเป็นเขา มันก็นิ่งงัน ในขณะที่เสี่ยเย่ค่อยๆชูเลือดโลหิตในมือขึ้น เป็นเจ้า เสียนจงสืบเท้าออกมาครึ่งก้าวใช้ร่างขนาดใหญ่บดบังเทพจักรพรรดิและเสี่ยเย่ไว้เบื้องหลัง ใบหน้าแฝงความระวังตัวล้ำลึก พร้อมกับความเป็นปฏิปักษ์อันซับซ้อน มันเป็นพวกรู้จักคุณคน ไม่เคยปรารถนาติดค้างผู้ใด แม้เย่วูเฉินบุกเข้ามายังวิหารเทวะ สังหารเหล่าเทพขุนพล บีบคั้นให้มันสังหารเย่หมิง แต่อาศัยเพียงการช่วยเหลือเสียเย่ให้ฟื้นกลับจากความตาย เพียงจุดนี้มันก็ไม่ปรารถนาเป็นศัตรูกับเขาแล้ว โอ้ พี่ชายตัวน้อย พวกเราได้พบกันอีกแล้ว เสี่ยเย่เดินเนิบนาบออกมาอยู่ข้างกายเซียนจงกระพริบตาที่แฝงแววโลหิตเล็กน้อยให้กับเย่วูเฉิน หลังจากที่ตื่นขึ้นมา นางทราบว่าตนเองถูกเย่วูเฉินช่วยชีวิตไว้ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่านางจะต้องขอบคุณเขา ม่านตากระจ่างใสประดับรอยยิ้ม ทว่ายังคงแฝงแววอันโหดเหี้ยมเหมือนเช่นเคย ก็จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งตอน ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ